เรื่องของอาหารมีความสำคัญมากกับมนุษย์เรา ไม่รู้ว่าโควิดจะไปจากชีวิตเราเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราได้เรียนรู้เรื่องการสร้างอาหารเป็นปลูกพริก ปลูกกะเพรา ปลูกใบโหระพา ปลูกมะเขือ ปลูก ถั่วฝักยาว ปลูกอะไรก็ได้ที่สามารถเป็นอาหารพื้นๆเอาไว้ประทังชีวิตไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประหยัดเงินในการซื้อ ไม่ใช่แค่สั่งอาหารเป็น แต่เราต้องสร้างอาหารได้ เป็นการจุดประกายที่ทำให้ตั๊กอยากจะมาเรียนการปลูกค่ะ ตั๊กรู้สึกว่าโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยเป็นโครงการที่เป็นเกษตรอัจฉริยะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ทุนงบประมาณเยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดถูกต้อง
คุณดู คลุก ทางนี้คลุกแล้วคุณดูทางนี้หว่านพอร่องที่สอง คุณตั๊กคลุก
ของคุณตั๊ก
คุณตั๊กคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หวาน
คุณตั๊กหว่าน ผมจะช่วยดูว่าจะปรับตรงไหนคุณตั๊กก็เข้ามาเพื่อที่จะเรียนรู้ทางด้านการเกษตรเราก็จะสอนเขาจากการปฏิบัติของจริงที่สอนให้แกปลูกเนี่ยแกก็ปลูกด้วยวิธีการหว่าน นะซึ่งวิธีการหว่านก็จะมีคลุกกับทรายเพราะเมล็ดผักมันเล็กมากถ้าเบี่ยงไม่ดีคนไม่เคยนั่นมันหลุดมือไปกระจายทั้งหมดเลยก็ต้องมีการคลุกกับทราย ปลูกเสร็จเรียบร้อยหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องคลุมด้วยฟางหญ้า คุณตั๊กก็ต้องคลุมก็สอนวิธีการเกลี่ย
จริงๆตั๊กเป็นคนสุพรรณนะคะตั๊กเห็นยายกับคุณแม่ค่ะทำนาทำสวนอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก แต่ก่อนก็ไม่คิดเหมือนกันว่าการได้ทำเกษตรแล้วเราจะแบบเหมือนอารมณ์ดีขึ้นมีความสุขขึ้น เราเริ่มที่จะหัดสร้างอาหาร ถ้าเราปลูกเป็นปลูกได้เยอะเราก็ขายได้ด้วย แล้วเราก็ทานเองได้ด้วย เวลาที่เราทานผักของเราแล้วเรารู้สึกเราภูมิใจอะค่ะ
ศูนย์บริการวิชาการเกษตรแห่งนี้นะฮะเราก็บอกแล้วว่าศูนย์บริการเนี่ยคำว่าบริการบริการได้หลายทางเพราะฉะนั้นหนึ่งเนี่ยนะฮะเราก็จะผลิตในเรื่องของผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อที่จะจำหน่ายให้กับเกษตรกรในราคาถูกเพื่อช่วยเขาลดต้นทุนการผลิตไม้ผลตามหลักการเกษตรดีที่เหมาะสมแล้วก็ ผักกินผลผักกินใบผักกินยอดแล้วบางครั้งเราก็จะปลูกพืชไร่แล้วเราก็จะมีกิจกรรมแปรรูปในเรื่องของอาหารและของขบเคี้ยวเครื่องดื่มเครื่องสำอาง อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมเกษตรผสมผสานเราก็ทำเป็นตัวอย่างโดยยึดแนวพระราชดำรัสของพระองค์ท่านมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติแล้วเราก็จะมีกิจกรรมที่แบ่งอีกพานหนึ่งก็คือในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเป็นแหล่งที่ให้ชาวบ้านเข้ามาเรียนรู้โดยเรียนรู้ด้วยการมาฝึกงานเรียนรู้ในการที่จะมารับการอบรมเรียนรู้ในการที่เข้ามาเยี่ยมชมและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับเจ้าหน้าที่โดยที่เราไม่ได้คิดค่าบริการที่มาคุณเข้ามาต้องเสียเท่านั้นเท่านี้ไม่โดยภาพรวมก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะฮะ